ครับเมื่อก่อนเด็กๆนะครับ เห็นหลุมแมงช้างแบบนี้ที่บ้านให้ดูเป็นประจำครับ เดี๋ยวนี้หาดูยากครับ ทีนี้พอผมทำทำร้านตรงนี้ผมไม่ได้ยังไม่ได้ตีปืนนะครับ เขาก็อยู่ในที่ร่มนะครับ แล้วก็มีแมงช้างอยู่ในเยอะนะครับ เพราะมันเป็นฝุ่นนะครับ ผมจะลอง เป่าดูนะครับ ว่ามีตัวมันเป็นแบบไหน อ่ะเห็นแล้วครับ นี่ไงตัว นี่แมงช้างครับ นี่ อุ้ยใช่ไหม น่าจะไม่ใช่ช้างแล้ว <laughs> น่าจะไม่ใช่แมงช้างนะครับ <laughs> ตัวไปไหนก็ไม่รู้ เป่าจนแมงช้างกระจุยครับ <laughs> เอามามาดูไอ้ไอ้ไอ้นี้รังใหญ่ เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยตัวของมันนะครับ อือฮึแต่ไม่ก็เห็นนะครับ สมัยเด็กๆผมเป่าชำนาญมากเลยนะนะครับ เป่าปุ๊บก็จะเจอตัวนะครับ ไม่ได้เป่านานก็เลยไม่ค่อยเจอตัวเลยครับ